ทุกคนครับและนี่ตรงหน้าร้านกาแฟก็มีอันนี้ด้วยนะอันนี้คือเครื่องยนต์คอนติเนนตัล เป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะฮะเป็นเครื่องลูกสูบ นะครับแบบบ็อกเซอร์หกสูบน่าจะอยู่ในเครื่องประเภทตระกูลเซตหน้า นะฮะ น่าจะเป็นเครื่องของเครื่องลำใดลำหนึ่งลำนี้หรือเปล่าครับ หรือ ลำนู้นที่มีรูปคล้ายๆธงญี่ปุ่นนู่นนะฮะ นี่นะครับเป็นรูปสูบลูกสูบแบบบ็อกเซอร์นะฮะ บ็อกเซอร์ก็คือสูบนอนนะครับ เราจะเห็นลูกสูบเขานอนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวก้านสูบก็จะเคลื่อนที่แนวนอนอย่างนี้นะครับ นี่ โอ้เป็นเครื่องหกสูบเลยนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะที่ว่าระบายความร้อนด้วยอากาศเพราะเห็นครีบนี่นะครับ เป็นครีบระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะ แน่นอนว่าเครื่องพวกนี้จะมีลูก หัวเทียนสองหัวนะครับสำหรับเครื่องบิน นี่ก็น่าจะเป็นฝาครอบวาล์วนะครับฝาครอบวาล์ว โอ้โห ใครชอบเครื่องยนต์กลไกนี่มาที่นี่ก็สนุกเหมือนกันนะฮะ ทุกคนครับและนี่ผมอยู่ข้างหลังของเครื่องบินที่มีชื่อว่า โอ วัน นะครับ O วัน Bird Dog นะฮะมีฉายาว่าอ้ายปากหมานะครับอันนี้ นี่นี่คือเครื่องบินที่ใช้ในการตรวจการหน้านะครับในสมัยสงครามในลาวในเวียดนามนะฮะ จะใช้นักบินที่เป็นนักบินขับไล่จริงๆเลยนะฮะมาบินเครื่องพวกนี้เพื่อที่จะชี้เป้าให้กับ นักบินขับไล่ด้วยกันเองนะครับ ในสมัยแรกที่เอามาใช้ในลาวนั้น พวกที่ต่อต้านไม่รู้นะยิงปืนกลขึ้นมาเครื่องลำนี้จะมีการติดจรวดควันไว้ที่ปีกด้วยนะฮะ ก็จะยิงจรวดควันลงไป ยังบริเวณที่ยิงปืนกลขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะเรียกเครื่องบินขับไล่ เอฟ สี่ Phantom หรือ ที ยี่สิบแปด เข้าไปถล่มเป้าหมายนะครับ เลยได้รับฉายาว่าอ้ายปากหมาเพราะว่าเวลามันบินไปที่ใดเนี่ยถ้าพวกผู้ต่อต้านแสดงตนขึ้นมาเคลื่อนไหวขึ้นมามันก็จะเรียกพรรคพวกมาโจมตีนะฮะพรรคพวกก็คือ เอฟ สี่ Phantom มั่งละ A เอ สี่ หรือเปล่า เอ สี่ มั่ง หรือ เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า มั่ง หรือ ที ยี่สิบแปด มั่งมาถล่มนะฮะเลยได้ฉายาว่าอ้ายปากหมา นี่ก็คือฉายาของเครื่องบิน O วัน Bird Dog นะฮะ และลำนี้นะฮะเมื่อกี้ผมว่าเครื่องยนต์จากเครื่องสองลำนี้หรือเปล่าคือ โอ วัน กับลำนี้สรุปไม่น่าจะใช่ลำนี้นะฮะเพราะเครื่องเขายังอยู่อยู่เลยนะครับนี่มองเห็นครีบระบายความร้อนของเครื่องยนต์อยู่เลยนะฮะ นี่ อันนี้หน้าตาคล้ายๆเซตหน้านะครับ ใช่เซตหน้าไหมเนาะเซตหน้า ซี หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง นะฮะ นี่มีภาษาญี่ปุ่นธงญี่ปุ่นด้วย ตอนนี้ผมอยู่ใต้ปีกนะครับ ไม่ควรอยู่ใต้ปีกนะฮะ เครื่องบินเก่าๆ เราไม่รู้ว่าตัว wing spar มันจะยังแข็งแรงอยู่ไหม wing spar ก็คือเหล็กที่วิ่งยาวตลอดแนวปีกเพื่อเป็นความแข็งแรงของเครื่องบินนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ ขยับเข้ามาด้านในของเครื่องแล้วนะครับ โอ้ยังมีเครื่องวัดประกอบการบินอยู่เลยนะฮะ นี่ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้รู้นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง และนี่ก็น่าจะเป็นของจริงๆของตัวเครื่องเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับก็คือตัวบอก ความเร็วนะครับ หน่วยเป็นน็อตนะฮะ หรือคือไมล์ทะเล อันนี้นะครับ อันนี้ two minute turn เนี่ยจะเห็นลูกขาวๆตรงนี้ นะครับ นี่ลูกขาวๆตรงนี้ นี่นะครับ ถ้าเราเข้าเวลาเราบินเลี้ยวเนี่ย เข็มเลี้ยวไปปุ๊บแล้วเราเลี้ยงให้ลูกตัวนี้อยู่ในตรงกลางนี้ไว้ตลอดเวลา จะใช้ในเวลาในการบินครบหนึ่งรอบในเวลาสองนาทีนะครับ เครื่องก็จะมาครบหนึ่งรอบพอดี ถ้าเราเลี้ยงอันนี้ไว้ตรงกลาง นะครับ ก็คือเราใช้ตัวนี้ ก็คือคันโยกร่วมกับตัว rudder ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เลี้ยงมันไว้ตรงกลาง เราก็จะเข้า หนึ่งรอบในเวลาสองนาทีนะฮะ อันนี้สามารถประยุกต์ใช้เวลา ที่เข็มทิศเสียหรืออะไรเสียเวลาเราต้องการจะเลี้ยวกลับหลัง โดยที่เราไม่มีเข็มทิศไม่มีเข็มวัดอะไรเลย เราก็จะเลี้ยวไปเป็นเวลาหนึ่งนาที เราก็น่าจะ กลับไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีนะฮะ มาดูด้านนี้ครับ นี่ ตัวบนนี้เป็นตัววัดอัตราการไต่ทางดิ่งนะครับ นี่ ถ้าขึ้นมาทางด้านนี้ก็แปลว่าเครื่องบินกำลังไต่ขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะแนวใหม่นะครับ อันนี้เอาไว้ดูไว้วัดเวลาเราไต่ระดับทางดิ่งนะครับ ชื่อก็คือ vertical speed ก็คือเรากำลังบินขึ้นไปสูงด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ในนี้จะเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะหน่วยเป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็คืออย่างนี้คือ สองพัน ฟุตต่อนาทีนะครับ ถ้าเราบินไต่ระดับขึ้นเข็มชี้ที่สองเนี่ยก็คือเราจะขึ้นไป สองพัน ฟุตในเวลาสองนาทีเอ้ยในเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเราบินลงเข็มชี้ที่เลขสองก็แสดงว่าเรากำลังบินลงไป สองพัน ฟุตในเวลาหนึ่งนาที ถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีเราจะต้องลงไป สองพัน ฟุตนะครับ ตัวนี้ก็เป็น two minute two min turn เหมือนกับตัวที่ผมชี้ให้ดูตอนแรกนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกัน ก็คือให้จุดขาวอยู่ตรงนี้นะฮะ และนี่ก็คือ altitude ก็คือตัววัดความสูงนะครับ เวลาเราบินขึ้นไปเข็มก็จะไต่ขึ้นไป บอกความสูงของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ แต่ตัวนี้เป็น อาร์ พี เอ็ม ตัวนี้ผมว่าแปลกๆแล้ว มันมีสองเข็มนะฮะ ตัววัดรอบนั่นเอง ส่วนตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นบอกว่า flap ตอนนี้กางอยู่ที่กี่องศา มีตั้งแต่ สิบ จนถึง ห้าสิบ องศานะฮะทุกคน นี่ของตัวเครื่องน่าจะเป็นอันนี้นะ แต่มันบอกว่าโรเตอร์ เอ๊ะ สงสัยจะไม่ใช่ของเขาแล้วฮะ อันนี้มันของเฮลิคอปเตอร์นี่ ทำไมมาอยู่ในเครื่องบินได้ อ้าว นั่นมี อาร์ พี เอ็ม นี่ climb rate ของจริงน่าจะประมาณตัวขวามือนู่นแหละฮะ ที่เขียนว่าเคลม เพราะว่าตัวเครื่องนี้ไม่น่าจะไต่ได้ถึง สี่พัน ฟุตนะฮะ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับทุกคน ถามว่าผมรู้ได้ยังไงอ่าประสบการณ์เล่น Flight Simulator มากว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีรถบรรทุกขนาด สี่ ตันของ ยู เอส Army ด้วยนะฮะ โอ้ เหมาะเลยครับทุกคน เหมาะถ่ายรูปมากฮะ แนว อ่า combat combat หน่อยนะครับ โอ้ยนี่แหละโรงพยาบาลสนาม โอ้ นี่นะครับ เป็นโรงคล้ายๆทำออกมาคล้ายๆกับโรงพยาบาลสนามนะฮะโอ้ มีที่ให้เป็น prop เยอะเลยครับ ครับ <laughs> ตรงนี้ก็มีซากของเครื่องบิน Avro เจ็ดสี่แปดด้วยนะฮะ ตอนนี้เรโดมหรือตัว ที่มีเรดาร์ก็โดนถอดออกมองเห็นกล่อง avionics ชัดๆเลยนะฮะ โอ้โห นี่นะครับ Avro เจ็ดสี่แปดของกองทัพอากาศนะฮะ มีถอดปีกไปแล้วนะครับ แต่ตัวเครื่องยนต์ยังอยู่นะฮะ ครั้งหนึ่งเขาเคยได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินใบพัดที่บินเร็วนะครับ นี่การบินไทยก็เคยใช้เครื่องรุ่นนี้เหมือนกันนะฮะ Avro เจ็ดสี่แปดนะฮะ ตอนรับใช้กองทัพอากาศอยู่นี้ได้รับ อ่า เป็นแบบเครื่องบินลำเลียงแบบที่ห้านะฮะ เป็นเครื่องบินพิสัยใกล้ถึงปานกลางเลยนะครับ นี่ Avro ของเรานะครับ มีเพดานบินถึง สองหมื่นสี่พัน ฟุตนะฮะ โอ้โห บินได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของเครื่อง Avro เจ็ดสี่แปดนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ Dart ไอ ดี เอ สิบสอง Mark สามศูนย์หนึ่ง นะฮะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถอดอยู่บนแท่นนี้นะฮะ โอ้ นอกจากเครื่องบินยังมี รถตู้ใหญ่ของรถไฟด้วยนะฮะ นี่ก็คือรถตู้ใหญ่นะครับ อ่า ที่เรียกว่ารถตู้ใหญ่เพราะว่ามันมีแค่สี่ล้อนะฮะ ถ้ามันมีข้างล่างตรงนี้นะครับ อยู่อยู่สองอันก็คือด้านละสี่ล้อนี่เรียกโบกี้ตู้ใหญ่ แต่อย่างนี้มีแค่ล้อเดียวแต่ละข้าง เพราะฉะนั้นเรียกว่าตู้ใหญ่นะฮะ ตู้ใหญ่ไหมครับ ดูซิ โอ้ใหญ่อยู่นะครับตู้ โอ้พอทำบ้านนอนเล่นๆได้เลยนะฮะนี่ แล้วตรงนี้โอ้ยมีเครื่องยนต์ไอพ่นนะฮะ และนี่ก็น่าจะเป็นเครื่องของเครื่อง Airbus เอ สามสามศูนย์ ที่เราเพิ่งขึ้นไปกันมาเมื่อกี้นะฮะ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ Trent เจ็ดร้อย ของ Rolls-Royce นะครับ เพราะนี่เป็นน่าจะเป็นเครื่องของ Airbus เอ สามสามศูนย์ อดีตของการบินไทยที่มาอยู่ที่นี่นะฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนนะครับ เครื่องยนต์น่าจะเป็นเทรนเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเทรนเจ็ดร้อยนะเทรนต้องออกเสียงว่าเทรนนะฮะ <laughs> นี่เครื่องของ Rolls-Royce นะฮะ จะให้แรงขับประมาณ หกหมื่น กว่าปอนด์ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าปอนด์นะครับ ตัวนี้ และนี่ก็มีอยู่ถึงสองเครื่องวางคู่กันเลยฮะ โอ้โห ใบพัดที่เห็นนี้น่าจะเป็นใบพัด ไม่ใช่ใบพัดนะครับ ต้องเรียกใหม่ว่าเรียกว่าแฟนนะครับอ้าวแฟนก็แปลว่าพัดลม พัดลมก็มีใบพัด ก็เลยเรียกว่าใบพัด หรือเรียกว่าแฟน เรียกกันว่าแฟนกันแล้วกันนะครับ แต่ละแท่งนี้น่าจะทำจากไทเทเนียมนะฮะ อันนี้สองอันนะครับ ซื้อรถมือสองยุโรปได้หนึ่งคันนะฮะ เราก็นับดูนะครับว่ามันมีกี่อันนะฮะ สองอันซื้อรถมือสองยุโรปนะครับ ได้หนึ่งคันเลยทีเดียวนะครับ อ๋อแล้วตรงนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์น่าจะเป็น ยู เอช หนึ่ง นะครับ ฮิวอี้ โอ้โห ขึ้นได้ด้วยนะครับ มีน้องๆขึ้นไปอยู่ในห้องนักบินด้วยนะฮะ แล้วดูแล้วอุปกรณ์เครื่องวัดประกอบการบินก็น่าจะยังใช้ได้